สวัสดีครับ ผมกันกัน Gunnie Mysatic นะครับ วันนี้ผมของดทำคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าการบ้านมีเยอะมาก เพื่อนๆไม่ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อมาดู นี่ <laughs> มันมีอีก มันมีอีกครับ มันมีอีก นี่ มันมีอีก นี่ อันนี้คือผมทำค้างไว้นะครับ เพราะว่าผมหาข้อมูลไม่เจอ หาข้อมูลหาคำตอบมันไม่เจอ แล้วนี่ หนึ่งหน้า ด้านล่างนี้ นี่ด้านล่างนี้ ส่องไม่ชัดอีก ส่องไม่ชัดอีก เออ ถ้าวันนี้ผมอาจจะไม่สะดวกทำคลิปนะครับ ก็ ก็เดี๋ยว ผมถ้าพรุ่งนี้ผมมีโอกาสมีเวลาจัดสรรเวลาทำคลิปมากพอนะครับ จะรีบมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ วันนี้งดทำคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ ใครที่เป็นผู้ติดตามหน้าใหม่นะครับ ก็อย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของผมกันด้วยนะครับ แล้วก็ playlist เกมต่างๆ ผมก็สร้างไว้ให้แล้วนะครับ เพื่อนๆไปสามารถดู สามารถไปดูย้อนหลังของคลิปเกมแต่ละเกมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ